สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิววอฟเฟิลขนมหวานนะคะ วิธีการกินนะคะ เดี๋ยวเรา
เงินพันเดียวนั่นน่ะนี่เงินนั่น ไปเข้าโรงพยาบาลอยู่ต้นน่ะ เงินคืน
เฮ้ย
เออ ชดเชยพันเดียวคืนละพัน
อันนี้ก็จะเป็นวอฟเฟิลโคน อันนี้ก็เป็นท็อฟฟี่คูณหนึ่ง อันนี้คูณสี่ อันนี้คูณหนึ่งนะ อันนี้เป็นครีม ครีมสี คูณสี่เลย อันนี้ก็จะมีช็อกโกแลตสอง นมหนึ่ง สตรอเบอรี่หนึ่ง วิธีการกิน ที่จะทำให้กล่องไม่นี่เลย
เจ็ดพันเดียว
ใช้นิ้วกดลงไปเลย ดู หลายคนอาจจะดูไม่ทัน สมมติว่า อันนี้จะเป็นปุ่มให้กดลงไปแรงๆ และ จุ๊บ
และหน้าผาก
นี่ ขั้นตอนที่สองนะคือวางโคนไว้ ขั้นตอนที่หนึ่งคือพลิก พลิกกล่องกดที่ช่องวงกลมให้ทะลุ อ่าติดแล้ว ขั้นตอนที่สองคือวางโคนลงในช่องวงกลม ขั้นตอนที่สาม ง่ายมากสำหรับท่านผู้ชม
เอาให้เรากินหน่อย เรากินหน่อย
เดี๋ยวเราจะทำมาเป็นสายรุ้งดีกว่านะ เราคงอาจต้องใช้มันเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดท็อฟฟี่ลงไปก่อนนะ ตึ๊บ
ใส่นิดนึงนะครับ
นี่ไงแค่ตอนนี้ละไงไงคน
เราจะวาง
เรียนมา
อันนี้ลงไปก่อน
หลายคนอาจจะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม โอ้โหไม่ใช้อะ
อันนี้เป็นตาของทุกคนเลยนะ
ตัวเฮ็ดไปเรียน
เอ็กกี้อย่าใส่หมด
รู้
เราจะเอาช็อกโกแลต
อันนี้ก็มาให้เองเลยเนี่ยหอดเรียน เย่
อืม
อืมวางมากระลองไว้เลย อ่าเดี๋ยวเราจะมาโชว์อันนี้ได้นะ
ไปให้
อันนี้เป็นแบบสไตล์ของทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาใส่รวมกันเลย
บ่ได้อีก เออคือว่าเขาให้คนอยู่ บ่แม่นติแม่ บ่แม่น มาอยู่นำกันก็ได้แต่ว่าต้องเป็นสายเลือดนะเขา ธกสบอกเขามา บ่แม่นสายเลือดเขาก็บ่ให้ อันนั้นเป็นยังไงแต่ที่นี่ได้บ่
พี่กี้เอาซะหมดเลยเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอพี่ นี่เราช็อกโกแลตช็อกโกแลตหมดอ่ะ พี่กี้
เสร็จเรียบร้อย นี่หน้าตา เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้
กี้
เดี๋ยวเราจะมาทำกันให้เยอะๆเลยนะ
อืมอย่าทำ
ชิมมาแล้วว่าอร่อยหรือเปล่า อืม อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย รสช็อกเม็ด
เวอร์
เม็ดท็อฟฟี่นี่จะเปรี้ยว
ใหญ่มาพี่ก็ได้เนาะ ใหญ่มาพี่ใหญ่มาอยู่นำกันน่ะ ค่อยสิเป็นธุระของเออได้
สำหรับแค่นี้แล้วก็คงต้องจบจากการรีวิวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ